วันนี้นะครับอาจารย์ธนธนพรหรือดรธนพรเนี่ยนะคนที่มีชื่อเสียงที่แกชอบใส่เสื้อหม้อห้อมเนี่ยนะไปออกรายการแล้วก็บอกว่าไอ้ไอ้นายน้อยนายใหญ่อะไรต่างๆพูดเสียงดังๆหน่อยแต่ช่วงหลังมาเสียงอ่อยเลยทีเดียววันนี้นะครับไปโผล่ที่พรรคภูมิใจไทยดูตามข่าวก็ไม่รู้ว่าเหตุผลคนไหนที่แกไปโผล่พรรคภูมิใจไทยแต่บอกแต่แต่แกบอกว่าที่มาโผล่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะนะครับก็ไม่รู้ว่าว่ามาทำไมแต่ว่าไม่ได้มาเพราะอยากจะมาวิ่งนะครับคอรมอใหม่ของเสี่ยหนูเพื่อจะผลักให้แกไปเรียนที่วปอ นะวปอถามว่าสื่อก็ถามว่าอยากไปเรียนอะไรวปอทำไมถึงอยากไปเรียนที่วปอแกบอกอยากไปแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับไทยชายแดนไทยเขมรแกว่าอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของแกนะแต่ว่า ประเด็นผมก็คือว่ามันมันมาขนาดนี้แล้วอะนะลูกพี่ มันแมนกันไปเลยว่าแมนแมนสิอ่าว่าตัวเองชอบพรรคภูมิใจไทยฝักใฝ่สีน้ำเงินรักใคร่คนเขากระโดงนะเอาให้มันแมนแมนก็เหมือนพรรคประชาชนที่บอกเขาจะสนับสนุนเขาจะโหวตอนุทินและท้ายสุดเขาก็แมนแมนครับก็โหวตอนุทินเป็นนายกแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรการขอกันกินมากกว่านั้นนะแต่ลูกพี่เนี่ยนะไม่ไม่แมนน่ะแมนแมนไปเลยว่าฝักใฝ่น้ำเงินชอบพรรคภูมิใจไทยเอาสิแมนแมนหน่อยนะ